สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแพคอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็มีคำถามจากเรื่องของแพคโซล่าแอร์ค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนนะคะ ทุกๆคนก็รู้สึกว่าค่าไฟมันแพงขึ้นมากๆเลยเนอะดังนั้นก็จะมีคำถาม inbox เข้ามาเยอะมากนะคะเอ๊ะแพคโซล่าแอร์คืออะไรที่บ้านเขาเป็นแบบนี้ควรจะติดตั้งแบบไหน เราก็เลยมาอธิบายนะคะว่าแพคโซล่าแอร์เนี่ยมีกี่ประเภทนะคะ ถ้าคนที่สนใจอยากจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มาช่วยในการประหยัดค่าไฟโดยเฉพาะในเรื่องของแอร์เนี่ยเราจะมี solution อะไรบ้างนะคะ ค่ะแต่ก่อนจะไปถึง solution ของ Solar Air นะคะว่ามีประเภทไหนยังไงบ้าง ก็อยากจะเล่า background คร่าวๆนิดนึงนะคะ ให้รู้จักกันสักหน่อยค่ะ คือตัวเก๋เองเนี่ยอยู่ในธุรกิจครอบครัวที่คุณพ่อทำแอร์มากว่า 40 ปีแล้วนะคะ ซึ่งพอเรามาทำธุรกิจของแพคทำบริษัทของตัวเองเนี่ยเราก็ทำนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการลดการใช้พลังงานของแอร์ทำยังไงให้แอร์เนี่ยกินไฟน้อยลงมาโดยตลอด ซึ่งจุดเริ่มต้นของเราก็เป็นการเอาความร้อนของแอร์มาผลิตน้ำร้อนทำให้ได้น้ำร้อนฟรีๆหลังจากนั้นก็มีการพัฒนา Product มาเป็นตัวอื่นๆ มากมายว่าจะเป็นเครื่องปรับอุณหภูมิสระว่ายน้ำเครื่องทำน้ำร้อนแบบ heat pump เครื่องปรับอากาศที่ระบายความร้อนด้วยน้ำเป็นต้น จนกระทั่งเมื่อย้อนไปสักประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมาค่ะ การใช้โซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยในการลดค่าไฟก็มีบทบาทมากขึ้น ต้นทุนลดลง เราก็เลยเริ่มพัฒนาเครื่องปรับอากาศพลังงานแสงอาทิตย์นะตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ใช้งานกับลูกค้าที่เป็นตามบ้านตามธุรกิจหลาย ๆ ที่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น ผู้บุกเบิกนะคะ เครื่องปรับอากาศพลังงานแสงอาทิตย์ในเมืองไทย ตอนนั้นเนี่ยเราก็เริ่มต้นทำกับอาคารที่มีขนาดใหญ่มีการลงทุนเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ใช้ไฟฟ้าเยอะนะคะ ใช้แอร์เยอะ แต่พอผ่านเวลาไปการลงทุนก็น้อยลง ราคาค่าอุปกรณ์ต่างๆ อะไรก็เข้าถึงได้มากขึ้นนะคะ ประกอบกับเรื่องของภาวะโลกร้อนเนาะ ประกอบกับเรื่องของค่าไฟแพงนะคะ เรื่องของคนอยู่บ้านมากขึ้น เทรนด์ต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ก็ทำให้โซลาร์แอร์เนี่ยเป็นที่น่าสนใจ วันนี้เนี่ยในฐานะที่เราทำตลาดตัวนี้มานานนะคะ เราก็อยากจะมาแชร์ว่าโซลาร์แอร์เนี่ย ควรที่จะใช้อะไรยังไงบ้าง มีกี่ประเภทนะคะ สำหรับตัวโซลาร์แอร์นะคะ เก๋ขอจัดประเภทให้เขาเนี่ยหลักๆเนี่ยมีอยู่ 2 ประเภทค่ะ ประเภทที่1เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นแพ็คโซลาร์แอร์ที่เป็น split type นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นแอร์แยกส่วน ส่วนที่2นะคะก็คือเป็นแพ็คโซลาร์แอร์ที่เป็นแบบไฮบริดโซลาร์เป็นแอร์ VRF ขนาดใหญ่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้ามาคุยรายละเอียดอีกเช่นกันนะคะ อย่าเพิ่งงงนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 ค่ะ ในกรณีที่เรามีแอร์อยู่แล้ว แล้วก็แอร์เรายังใหม่ๆอยู่เนี่ย solution เราจะเป็นยังไงดีนะคะ ก็มี3 solution โซลูชันที่ 1 นะคะก็คือแพ็คโซล่าแอร์ที่เป็น Split Type ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีการไปติดตั้งไม่แตกต่างกับแอร์ทั่วๆไปตามบ้านเลยนะคะ ก็จะเป็นแอร์ที่มีแฟนคอยที่เป็นตัวคอยเย็นข้างใน 1 ตัว ต่อกับตัวคอยร้อนที่เป็นตัวข้างนอก 1 ตัว แล้วก็ต่อกับแผงโซล่าตามวัตต์ของไฟฟ้าที่เราจะใช้ ยกตัวอย่างเช่นที่แพ็ค Eco Center ของเราที่นี่นะคะ เรามีการติดตั้งแอร์โซล่าขนาด 12,000 BTU ที่เป็นแอร์แบบติดผนังค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเราจะใช้แผงโซล่าขนาด 1,000 วัตต์ เพราะว่าแอร์เนี่ยกินแค่ประมาณ 800 วัตต์เท่านั้น ซึ่งมันก็จะเพียงพออยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะทำให้แอร์เนี่ยใช้งานได้ในขนาดพื้นที่ประมาณ 15-20 ตารางเมตรนะคะ อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างติดตั้งง่าย เหมาะกับคนที่มีพื้นที่เฉพาะเจาะจงเลยว่าอยากจะติดในห้องห้องนี้ หรืออาจจะเป็นร้านกาแฟขนาดเล็กๆ ที่มีขนาดที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งแพ็คเองเนี่ย ก็มีหลากหลายขนาดตั้งแต่ 12,000 เนี่ยจนถึงขนาด 48,000 BTU เลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าห้องขนาดใหญ่กว่าเล็กกว่า ก็สามารถที่จะมีขนาดที่แตกต่างหลากหลายได้ หรือถ้าเกิดไม่อยากจะใช้เป็นแบบติดผนังค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้เป็นแบบแขวนใต้ฝ้าก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นแบบสี่ทิศทางก็ได้เพื่อการกระจายลมที่ดีขึ้น หรือถ้าเป็นออฟฟิศที่ต้องการการตกแต่งที่สวยงาม ก็สามารถที่จะเป็นแบบคอยเปลือยต่อท่อลมได้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็สามารถที่ติดตั้งได้ง่าย ๆเลยนะคะ โดยใช้ช่างแอร์นะคะ แล้วก็ช่างไฟฟ้าที่มีความชำนาญการค่ะ ต่อไปประเภทที่ 2 นะคะ ก็คือแพ็คโซล่าแอร์ประเภทไฮบริดโซล่าที่เป็น VRF ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องปรับอากาศที่มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการที่ ผูกรวมเอาคอยล์ร้อนนะคะ ที่เป็นตัวเล็กๆตามบ้านเนี่ยมาเป็นตัวใหญ่ๆตัวเดียวนะคะ แล้วก็กระจายลมไปยังแอร์ภายในอาคารเนี่ยหลายๆตัวก็มีข้อดีก็คือช่วยประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งแอร์คอยล์ร้อนตัวข้างนอกเนี่ยให้มันน้อยลงนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีในเรื่องของใช้อินเวอร์เตอร์มาควบคุมเฟสไฟต่างๆ ก็จะทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น ทีนี้กลุ่มประเภทนี้ก็จะเหมาะกับถ้าเป็นบ้านพักอาศัยก็ต้องเป็นบ้านพักอาศัยขนาดใหญ่หน่อย อาจจะมีห้องพักข้างในประมาณ 5 ห้อง 10 ห้อง ไม่ต้องการมีคอยล์ร้อนข้างนอกเยอะนะคะ หรืออาจจะเป็นอาคารสำนักงานที่มีพื้นที่การติดตั้งจำกัดนะคะ หรืออาจจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ การติดตั้งแอร์คอยล์ร้อนตัวเล็กๆหลายๆตัว อาจจะดูแลรักษายากแล้วก็กินไฟมากกว่า ซึ่งตัวนี้นะคะก็มีการติดตั้งแผงโซล่าอยู่บนหลังคาเช่นเดียวกัน แต่แผงโซล่าตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างจาก solar roof ตรงที่ว่าโซล่าที่เขา ไปติดตั้งบนหลังคาเนี้ยค่ะ จะต้องถูกคำนวณให้มีขนาดพอเหมาะกับตัวแอร์ที่จะใช้งาน แล้วตัวไฟที่ได้จากโซล่าตัวนี้ก็จะมาจ่ายให้กับตัวคอยล์ร้อนของแอร์ก่อน ถ้าเมื่อไหร่แอร์มีการทำงานน้อยลง ไฟฟ้าที่ผลิตได้เนี่ยมีการผลิตได้มากกว่าการใช้งานของแอร์เขาก็จะจ่ายไปให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นในบ้านได้ เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็เป็นตัว converter ที่จะทำให้ ไฟฟ้าในจุดอื่นๆ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องไปด้วยนะคะ แต่ในกรณีที่ถ้าเกิดสมมุติว่าไฟฟ้าที่ผลิตมาให้กับแอร์ไม่พอทำยังไง แอร์ก็สามารถที่จะ run ได้โดยการใช้เป็นระบบไฮบริดก็คือเอาไฟฟ้าจาก grid หรือการไฟฟ้าต่อพ่วงเข้ามา ยกตัวอย่างสมมติว่าโซล่าเนี่ยค่ะผลิตไฟฟ้าได้ที่ 10 กิโลวัตต์ แต่เราเนี่ยใช้แอร์อยู่ที่ 12 กิโลวัตต์ นั่นหมายความว่าเราจะต้องเติมไฟจากการไฟฟ้า 2 กิโลวัตต์เท่านั้นเอง มันก็จะประหยัดพลังงานไปได้มากเลย โดยเฉพาะในช่วงกลางวันค่ะ คำถามต่อไป แล้วถ้ากลางคืนเราไม่ได้มีพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วแอร์จะทำยังไง ทั้ง 2 ระบบเลยนะคะ ก็คือเราสามารถใช้ไฟจาก grid นะคะ 100% ในการจ่ายเข้ามาได้เลย ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าการใช้โซลาร์แอร์ต้องใช้เฉพาะในช่วงกลางวันไหม ไม่ใช่นะคะ สามารถใช้ได้ 24 ชั่วโมงเลย เพียงแต่ว่าช่วงกลางวันคุณจะได้ใช้แอร์แบบฟรีๆ แบบไม่ต้องเสียค่าไฟเท่านั้นเองค่ะ ต่อมานะคะ สอบถามกันมามากเลยค่ะ ว่าแล้วถ้ามีแอร์อยู่เดิมแล้วนะคะ แล้วเราจะต้องมีการติดตั้งโซลาร์แอร์มาใหม่ไหม กรณีนี้ค่ะ ก็จะบอกว่าให้ใช้แอร์เดิมอยู่ก่อนได้เลย แล้วก็อาจจะพิจารณาทางเลือกในการใช้ solar roof นะคะ เข้ามาเสริมในการผลิตไฟฟ้าเพื่อจ่ายให้กับตัวแอร์ที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งการดีไซน์ตัว solar roof เนี่ยก็สามารถที่จะดีไซน์ตามพื้นที่ของบนอาคารที่จะสามารถติดตั้งได้ หรือว่า load ไฟฟ้าที่ต้องการใช้ในอาคาร อย่างยกตัวอย่างของแพคเองนะคะ เราเองก็มีออฟฟิศที่เป็น Service Center ของเราค่ะ ซึ่งที่นั่นเนี่ยก็มีแอร์อยู่หลายตัวมากนะคะ ประมาณเกือบ 10 ตัว แต่ว่าแอร์ก็ยังมีสภาพที่ดีอยู่ด้วย เราก็เลยตัดสินใจที่จะติด solar roof ขนาด 10 กิโลวัตต์นะคะ ซึ่งเมื่อลงทุนไปแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างพอใจมากๆเลย แล้วก็ติดตั้งด้วยทีมของเราเองด้วยนะคะ เราสามารถที่จะลดค่าไฟไปได้เยอะมาก โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวเครื่องปรับอากาศเลยยังใช้ของเดิมได้นะคะ ซึ่งค่าไฟที่เราจ่ายสูงสุดอยู่ประมาณ 15,000 บาทเนี่ย หลังจากที่มีการติดตั้งตัว solar roof ไปแล้วเนี่ย ก็ลดลงไปสูงสุดถึง 8,500 บาท จ่ายค่าไฟอยู่แค่ 6,500 เอง ลดไปประมาณ 58% เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีก solution หนึ่งที่กรณีที่ลูกค้าเนี่ยมีแอร์อยู่เดิมและแอร์ก็ยังใหม่อยู่นะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าแต่ละท่านเนี่ยมีความสนใจที่อยากจะประหยัดค่าไฟของแอร์นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าโอ้โหมันแพงมากๆเลยในแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเอาเคสของตัวเองเข้ามานะคะ ได้ว่าเราใช้แอร์อยู่ขนาดประมาณเท่าไหร่ จ่ายค่าไฟอยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็มาพูดคุยกับแพคได้ค่ะ เรามีทีมงานวิศวกรนะคะ พร้อมให้บริการแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานมากว่า 10 ปีเลยค่ะ ทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะที่จะติดตามแพคนะคะ ก็อยากจะฝากเว็บไซต์นะคะ Facebook นะคะ YouTube LINE แอดก็ได้ หรือว่าโทรศัพท์มาก็ได้กรณีที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะให้เราเนี่ยช่วยอธิบายอะไรเพิ่มเติม ส่วนเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ ก็ยังคงมีมาต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็อยากจะฝากผลงานของแพคด้วยนะคะ ติดตามผลงานของแพคว่าเรากำลังจะทำอะไรต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สวัสดีค่ะ